<coughs> มาอัปเดตเรื่อยๆ มันหนักจริงๆนะถ้าไม่ได้อัปเดตแบบ หรือไม่ได้แบบ ระบายสิ่งนี้ออกไป คือแบบพูดไปก่อน <laughs> ว่าแบบพูดไปก่อน พูดเหมือนเป็นบันทึกประจำวัน พูดเหมือนเป็นไดอารี่ พูดไปก่อน แล้วค่อยมาซัม มาสรุปทีหลังว่า อะไรยังไง คือแบบ ไหลไป พูดไป ตามความรู้สึก เหมือนแบบ สอนให้เราใช้พลังเฟมินีนอะ <laughs> ใช้พลังเฟมินีน คืออย่าตรรกะเหตุผลอะไรมากได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ในกรอบอะ เกิน เหมือนแบบ ใช้พลังงานผู้หญิงหน่อยอะไร <laughs> แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ หมายความว่าแบบ พลังงานผู้หญิงมันควรที่จะเป็นแบบ พลังงานไฟ พลังงานลม ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้น เหมือนว่าจิตเดิมแท้หรือ ธาตุรู้ อาจจะเรียกว่าธาตุรู้ก็ได้ ธาตุรู้ของเรา มันเป็นแบบนี้ คือเราต้องหาธาตุรู้ของเราให้ได้ <laughs> ซึ่งถ้าไปค้นหาของตัวเองอ่ะ จะเป็นธาตุทอง ธาตุทองขาว แล้วคราวเนี้ยลักษณะร่างกายของตัวเองตอนเนี้ยคือ <coughs> มันทานของหนักไม่ได้เลย ไม่หนักด้วยนะ ไม่หนักมากด้วยนะ มันไม่ได้เป็นอะไรที่มันแบบเป็นมื้อใหญ่หรือแบบเป็นเนื้อสัตว์หรืออะไรเลยนะ คือแบบ ไม่ได้เลยอ่ะ จะบอกว่ากินผักเหรอ กินผักอ่ะ น่าจะถูกต้องที่สุดแล้ว คือแบบว่า กินผัก กินผักกินผลไม้ น้ำเปล่า คือแบบ พอเรารู้สึกเบาเราก็จะอยากกินอย่างอื่นอะเราก็ลองพอลองแล้วมันแบบ ไม่ได้ ธาตุรู้มึงคือธาตุเบา ธาตุรู้มึงคืออากาศ ธาตุรู้ของมึงคือไฟ <laughs> คือ แบบไม่ได้ คือมันเขาเรียกว่าอะไร มันไปไม่ถูกทาง เออ คือธาตุมึงอ่ะธาตุรู้มึงอ่ะ แก่นแท้ของมึงอ่ะคือไฟกับลม มึงกินอะไรที่มัน หนักๆไม่ได้เลย แม้แต่ร่างกายตอนนี้ยังรู้สึกว่าหนัก คือต้องเอาไขมันส่วนเกินออกอ่ะคือต้องเอาออกอ่ะต้องเอาออกอีกออกเอาออกเดี๋ยวนี้คือแบบ กูจะบินละอะไร <laughs> มันเป็นลักษณะแบบเฮ้ยกูจะบิน มึงได้ยินที่กูพูดไหม กูจะบิน <laughs> คือแบบ มึงเอาขนอะไรมาเยอะแยะเนี่ย อะไรเต็ม มันหนักแบบเหมือนแบบมันหนักเว้ยมึงเอาออกให้กูหน่อยอะไรเงี้ย คือแบบ คือมันเป็นธาตุแบบ มันคือไฟและลมอะทุกคน มันเป็นอะไรที่เคลื่อนไหวแบบไร้ทิศทางด้วยนะ มันไม่ใช่แบบ ไปตาม เรดาร์ไปตามอะไรไม่นะ มันเป็นลมและไฟที่แบบ ไร้ทิศทาง ไปไหนก็ได้อะไรแบบนั้นอะคือมันเป็นลักษณะแบบนั้นอะ พูดไปก่อน ตามความรู้สึก แบบขอร้อง เอาของหนักออกจากร่างกายอีนี่ที <laughs>